นายสมปองเอี่ยมสะอาด ผู้ใหญ่บ้านหองเตย ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดม ถือเป็นครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่โคกหนองนาขนาด สาม ไร่ โดยมีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ ฐานการเรียนรู้คนหัวเห็ด ฐานการเรียนรู้คนรักน้ำ และฐานการเรียนรู้หัวคะนาทองคำ เป็นต้น ซึ่งทุกท่านสามารถมาเยี่ยมเยือน และจะได้สัมผัสกับความสุขในวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน และมีการแบ่งปัน ตลอดจน นายสมปองเอี่ยมสะอาดได้ดำเนินการตามหลัก สาม ส ได้แก่ ส ที่หนึ่ง สร้างรายได้ โดยนายสมปองเอี่ยมสะอาด ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตภายในแปลง คือ กล้วยฉาบนำจำหน่ายในชุมชนและตลาดนัดท้องถิ่น ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล One Family One Soft Power หนึ่งครอบครัว หนึ่ง Soft Power สอที่สอง สุขภาพดี ผลผลิตภายในแปลงของนายสมปองเอี่ยมสะอาด เน้นการปลูกแบบอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมี และสอที่สาม สุขที่บ้าน ครัวเรือนของนายสมปองมีความอบอุ่น ได้ทำกิจกรรม และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน โดยได้ขับเคลื่อนตามหลักความรู้คู่คุณธรรม ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยั่งยืน